ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็ คลิปนี้เราก็หนังเปล่าๆนะครับไม่ได้ทำไร เราก็หนังตกปลา เราก็หนังตกปลานะครับนี่เราก็หนังตกปลาหม้อกันนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราก็พาเพื่อนๆไปลุ้นกันว่าจะมั่นหรือไม่มั่นนะครับเพื่อนๆ เนี่ยก็หนังตกเรื่อยๆนะครับหนังตกเรื่อยๆจะมั่นไม่มั่นก็เราก็ไม่แน่ใจนะครับเราก็ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆนี่ลูกตุ้นไม้ครับ เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับทีแรกพอย้อนลงไปถึงผ้าเลยนะครับผ้าเลย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆนี่มองเห็นไหม เนี่ยก็วิธีบ้านๆนะครับเราก็ ตกกันไกลๆน้ำนะครับนี่ไม่ไกลไม่ไกลกับน้ำแต่ได้นะครับเราก็นั่งตก กันอยู่วันนี้ ไม่ทราบว่ากินเยื่อได้หรือไม่ครับเพื่อนๆเหยื่ออย่างนี้ แดดร้อนๆกับไม่ตีทำไร <laughs> แต่ว่าลมพัดดีนะครับในส่วนของผมนี่ลมพัดดี แต่ว่าแดดมันร้อนก็ถือโอกาสตรงนี้ก็ นั่งตกปลาว่าเพื่อนๆ ก็ความสนุก และก็ได้แกล้งด้วยเพื่อนๆก็รอลุ้นกันไปเรื่อยๆว่าจะมั่นหรือไม่มั่นนะครับเพื่อนๆ เราเหยื่อไม่เลยนะครับ กลับไปนี่ก็สูตรเนี่ย เราก็ทำขึ้นมาเองนะครับเราก็ศึกษาทำขึ้นมาเอง ก็ตรวจผสมหลายอย่างนะครับ ใส่ไปทุกอย่างตลอดไปถึงรสดีด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยก็สูตรเหยื่อของเรานะครับการ สูตรเหยื่อตกปลานะครับ มันจะขึ้นอยู่มากเลยครับเพื่อนๆดูนะ แต่มันอยู่ในร่มแต่ว่าแดดมันร้อน เนี่ยเพื่อนๆดูแต่มันจะอยู่ในร่ม ก่อนเนี่ยเราก็รอรุ่นไปเรื่อยๆนะครับว่าจะป้านหรือไม่ป้านนะครับเพื่อนๆก็แลไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะตอดกำลังตอดอยู่กับตอนนี้ กำลังตอดอยู่แต่ไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรเพื่อนๆ ผมไม่เลยกับการตกปลานี่ ใจร้อนไม่ได้นะครับต้องนั่งตกใจเย็นๆเนี่ยก็ มันวางอีกกินนะครับมันตอดยิบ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 เปิดเพื่อนดูนะ แต่ว่ามันไม่พา ซึ่งเนี่ยมันไอ้ก็คิดกันนะครับ การตกปลานี่ผมไม่เลยว่าแต่คน ที่ว่าเขาตกปลาประจำนี่ก็บอกว่า ใจต้องมุ่งอยู่ที่ปลายกันเบ็ด แล้วก็มุ่งอยู่ที่ลูกทุน ว่าปลาอีปลาปลาได้ นั่งรอลุ้นอยู่ปานนั้นนะครับ แล้วก็สามารถที่ว่านั่งตก ได้เป็นวันๆนะครับเนี่ยก็ลักษณะก็เป็นแบบเนี้ย แต่ผมว่าถ้านั่งตกเป็นวันๆนี้ <laughs> น่าจะบอกผมว่าความคิดของผมนะครับแต่เนี่ยคือ คนที่เขาตกปลาเขาว่ากินอยู่กับธรรมชาติเขาก็นั่งได้เป็นวันๆเพื่อนๆดูนะ แต่นี่ผมนี่ตอดแต่ว่าพาแต่ว่ายักไม่ติด แต่น่าจะเป็นปลาหม้อกับเพื่อนๆเนี่ย มันต้องใช้เวลานะครับใจมุ่งจดจ่ออยู่ที่ ลูกทุนว่ามันนี่ปลาได้มันนี่ตอดปลาได้ เนี่ยก็ลักษณะก็เป็นแบบเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยก็คือ การตกปลา ในธรรมชาตินี่ครับนี่ก็ในรองคู่นะครับในธรรมชาตินี่ ก็ปลาเป็นปลาหม้อก็มีหลายๆปลานะครับปลาหม้อ แล้วก็ปลาสลิด แล้วก็ปลานิ่นนะครับมีทุกปลา ไอ้ปลาดุกกันบันก้อนจะเห็นขึ้นแป๊บๆอยู่จริงแล้วก็ทุ่นไปเลย ปลาช้อนนี่ก็มีนะครับโดยเฉพาะ ช่วงกลางคืนนี่เพื่อนๆเยอะมากว่าจับ ปุ่งพลังปุ่งพลังนะครับจังปลาช้อนแต่ว่า ตัวไม่ใหญ่เท่าได้กับเพื่อนๆตัวไม่ใหญ่เท่าได้ เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลานะครับ จะได้หรือไม่ได้ก็คอยลุ้นกันกับเพื่อนๆ แล้วก็ตอนยิบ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 เปิดไปดูตอนยิบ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  ไม่รู้เป็นปลาอะไรปลาดีมากกับปลากระดีปลากระดี เยอะนะครับเยอะเยอะปลาปนี้ แต่เราไม่ได้ใจนะครับปลาอย่างปลาปนี้ เราไม่ได้ไปใช้ใจมันเราก็ใช้ใจปลาเยอะ ก็เนี่ยก็ลักษณะก็ปลาบาเนี้ยเปิด เนี่ยเพื่อนๆดูเลย มันตอดยิบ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 ปะนั้น มันจะตอดอยู่เลยกับเพื่อนๆมันตอดยิบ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 แต่มันไม่พา เนี่ยคือใจจดใจจ่ออยู่กับ ลูกทุน แล้วก็ปลายกันเบ็ดนะครับเนี่ยแล้วก็อยู่ปัญญาลักษณะของคนตกปลานี่ มันต้องใจเย็นเป็นอย่างมากนะครับเพื่อนๆนี่ผมก็ยอมรับเลย ไปเย็นเวลา เพื่อนๆหรือ พี่ๆเขาตกนี่ผมยอมรับนะครับ เขาหนังได้เขาใช้ความสามารถความพยายาม แต่ก็บางวันก็ได้มั่งกับบางวันก็ไม่ค่อยได้ ก็ธรรมดานะครับธรรมดา แต่ก็บอกว่าไม่ได้ไปเลยบางคนก็เขาก็พาไปค่ายนะครับปลาธรรมชาตินี่มันกินร้อย มันกินร้อยว่าปลาตัวไปนะครับ แต่มันอยู่ที่การหา ของแต่ละบุคคลนะครับว่าจะหาในแบบไหน เนี่ยแต่เราตกวันนี้เราก็ มันไม่ใช่อะไรนะครับเราก็ทำในวันนี้ กับเนี่ยก็ไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆมาลุ้นกันเรื่อยๆผมก็ พูดคุยกับเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ